อีตรงวิ่งมาโดนเจอดีแน่ทันตะวันอยู่ข้างหลังสุดมันทำอะไรไม่ได้
ทานตะวัน โอ้ย เอาไม่ทานตะวันอยู่นี่
มาแล้วมันไม่
ก็ไม่รู้ทันตะวันทำอะไรได้กดสปริงมันลงไปแล้วมัน
ไม่ละ
ใช่ไง
จะกระเด้งขึ้นแล้วซอมบี้ก็จะตาย
ที่ซื้อมาเป็นอะไรนะ
VS ซอมบี้
เอ๊ะซอมบี้
มันทำอะไรได้
ตัด
ยิง
ตัด
แค่ยิง
ยิง
ยิงแล้วใครเป็นซอมบี้อ่ะ
เกมไง
ไม่อันนี้เขาไม่ต้องไป
เวลาเอาอันนี้
ที่สั่งมาในเน็ตราคาเท่าไหร่นะ อ๋ออันหนึงก็ประมาณ
เฮ้ยบอมดูดิ
400-500 บาท
5 บาท
500 กว่าบาท
มันเปลี่ยนหน้าได้ด้วยอ่ะ
เออ วางเลย
อันนี้มันเอาไปทำยังไง
เดี๋ยวเล่นเสร็จก็หากล่องมาใส่มันจะได้รวม ไม่หายกระจัดกระจายไป
ตรงนั้นแล้วอันนี้มันทำยังไงอ่ะเนี่ยแบบเนี้ย เนี่ยเขามีให้
ก็แค่เอาอันนี้อ่ะมาใส่ นี่
เฮ้ยเหรียญ
นี่ไม่ต่อยนะ
แล้ว
มาตัดเดี๋ยวเลย
ไปเดี๋ยวแกะตรงนี้ก่อน
เฮ้ยดูดิอะไรเนี่ย
ไม่ดีอะไรนะก็ไม่ได้เขาใส่หมวกเขาไม่ใส่หมวกใส่เข้าไป มันไม่มีที่หรอกก็เลยไม่ต้อง ไม่ใส่
ไปตรงนี้ตรงนี้ เฮ้ยเราเหมือนจริงแท้
โบนัสโบนัสทำอะไรได้เนี่ย ก็ได้แต่ตั้ง
เฮ้ย มันมีคนเท่ด้วย
เกลียดมาก
จะไม่ใส่ให้
เกลียดใส่ได้ใส่ยังไงก็ไม่ได้กินยังไง
ช่วย
ไม่มันกัน
หากันเดี๋ยวไปนั่นนี่
จะเป็นอันเล็กจะเป็นตุ๊กตาแหละ
ใส่ก็มันนี้ด้วย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอ้เขาให้ประกอบเอง
โบนัส
มีให้เราประกอบเองนะ ใส่เข้าไปแล้วไงต่อ
อันนี้มาทำอะไรได้เนี่ย
เฮ้ย
ก็ได้แต่วาง
ตัวแล้วเนี่ยเอาไปทำอะไรอ่ะมันมีเหรียญ
เด้ อ
นี่
ยังไงอ่ะ
ใส่เข้าไปในปากมันเลย
แล้วไงยิงอ่ะ
อันนี้แค่กดลูกบอลแล้วมันจะปาไปเลย
ไหน
กิดตัวนี้ทำยังไงถึงยิงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะน่าจะปิดปาก
เอ้ยรู้แล้วรู้แล้ว
เออ หลุดยิงไปเรื่อยเลย
เดี๋ยวดูก่อน
อ่า
โบนัสอยู่นี่
ต้นไม้มาซอมบี้จะบุกแล้วนะ
เออ
ซอมบี้มาแล้ว
เอาไหม
ต้องหา
ซอมบี้มาแล้ว
เดินมาดิป๊าป๊า
ซอมบี้จะกินต้นไม้แล้ว
เร็ว
เร็ว
เอาป๊าเดินมาเร็วๆดิ
ซอมบี้มาแล้ว
เดินมาดิ
หมา
ทำไม
ทำมิ่งนี่
ป๊าป๊าเดินซอมบี้มาดิ ต้องเดิน
อ้าว
ซอมบี้ มันดักอยู่ข้างนอก มันจะฆ่านะ
อะเร็วเร็ว
ซอมบี้จะมากินต้นไม้แล้วซอมบี้หิว
ดูโก้ยโห
นี่ดูนะ
ซอมบี้หิวมากเลยซอมบี้ล้ม
เสร็จแล้วต้องไปเริ่มตั้งแต่ตรงนู้นใหม่
เดี๋ยวก็ไปเกิดใหม่
ซอมบี้โดนติดหินซอมบี้ติดหินไปไม่ได้
ไม่สามีต้องกิน
กิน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 
ตายเดี๋ยวก็ตาย
ไม่ยังไม่ตายยังไม่ตาย เอ้ยไม่ตายอ่ะไม่ตาย
ซอมบี้ตอนนี้ไปเริ่มใหม่ละ ซอมบี้มาแล้ว
นี่น้ำดึง ดีดยังไงนะ
โอ้ยซอมบี้ล้ม
อันนี้มันดีดตายยังไงนะ ดีดตายยังไงนะ
ดึงกดลงไป
โอ้ย
นี่ไง
แล้วกดตรงนี้
ซอมบี้ล้ม ซอมบี้ไปเริ่มใหม่
โอเค นั่นสิ
โอ้
มาสิ
ตัวนี้ดูท่าใช้ได้เลย
ซอมบี้กินเกม
มาสิ
ซอมบี้กินเกม
มาแล้ว อะไร
มาสิ
ไม่ได้ผลหรือ เอ้ย เอ๊ะ
ต้นดอกไม้มาแล้ว
ดอกไม้กระโดดยังไงดอกไม้กระโดดได้ด้วยนะ
ต้นไม้เหรอ
ยิงลูกสีส้ม
โอ้ย
ยิง สีฟ้ามันไม่สูง
อะไรซอมบี้มา
ซอมบี้มาแล้วโอ้ย
ตาย
เดี๋ยวซอมบี้มาแล้ว
เอาไป
ซอมบี้มาแล้ว
เกมเดี๋ยวมันจะโดดใส่นะ
ซอมบี้จะกินต้นไม้แล้ว
บอกว่าอย่าขยับ
อุ้ย
เอ้ยเอาไปทำแบบนี้ได้เปลี่ยนหน้าได้กดตรงนี้
รู้แล้ว
ซอมบี้หิวโอ้ย
ยิง
ซอมบี้หิวมากเลยอยากกินเกม
ยิง ยิง ยิงยิงเลย
ซอมบี้จะกินแล้ว
ยิง เฮ้ยพอดีเลยอย่า
ไม่อันนี้ยังไม่ได้เก็บ
โก้
โอ้ยซอมบี้ตายแล้ว
ตายหมดด้วย
เอ้ยเดี๋ยว
ป๊าป๊าเสร็จแล้วกลับไปเริ่มใหม่เอ๊ะ
ว้าย แตงโมน้ำแข็งโอ้ยแตงโมน้ำแข็งสู้ ดอกไม้จะอยู่
เตรียมตัวให้พร้อมก่อน
ซอมบี้ตาสุดท้ายจะบุกแล้ว
เอาแล้วอีกอัน
นี่ไง บุกเลย
ไม่ได้มีอีกอันนี่
เรียงกัน
อยู่หลังเก้าอี้เก้าอี้นี่อยู่หลังเก้าอี้
มันมีสามอันหมดไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้เลย
เก้าอี้
หนึ่งอัน
ซอมบี้จะบุกแล้ว
เหรียญด้วยเหรอคะ
ลองหาเดี๋ยวไม่รู้อยู่ไหนแล้ว
แล้ว
เดี๋ยวเล่นเสร็จค่อยหาก็ได้
มายิงตัวดอก
ซอมบี้มาแล้ว
แตงโมน้ำแข็ง
โอ้ย ซอมบี้เจ็บเลย ไอ้เกดทำอะไร เกดทำอะไรเนี่ย
ตามเบ้เล่นกันใหม่ ตามเบ้เล่นกันใหม่
พอแล้วพอแล้ว
ตุ้ม
ยิง
กิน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 
วิ่งมาเต็มก็ไม่ตาย
ยิงไม่เข้ายิงไม่เข้า
ไป
หมดเวลา
กินกินกิน
ใครเอาน็อตมาวางนี่เนี่ย เจ็บชะมัด นี่ทำแบบนี้กิดทำได้
ไม่
เนี่ยกำลัง ทำแบบนี้ ก็จะเอาตัวนี้ล็อกกัน
ไหนตัว
เนี่ย
ขอนไม้ที่ยิงยังไง
อ้าว
ดู
ยิงซอมบี้ตายเลย ใครจะเป็นคนเดินซอมบี้